มาออกแล้ว ขนาดนี้ ชาลีเป็นตัวนำคู่แฟรี่และเดียฮาร์ด ที่โค้งไป สามชาลีเป็นตัวนำ คู่เดียฮาร์ด ปุญญนุชเป็นตัวที่สาม แฟรี่ที่สี่ สุสาน่าที่ห้า ต่อไปเป็นเอวา ที่โค้งไปสองออกทางตรงเดียฮาร์ดเป็นตัวนำ ขณะนี้เดียฮาร์ดเป็นตัวนำ ขณะนี้เดียฮาร์ดเป็นตัวนำโทนาโดปินเป็นตัวที่สองขณะนี้เดียฮาร์ดเป็นตัวนำโทนาโดปินเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้ว ขณะนี้โทนาโดปินเป็นตัวนำ
เดียฮาร์ด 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 รถสิบเอ็ดชนะเลย เดียฮาร์ด ห่างเลย แม่เยอะ เดียฮาร์ด เดียฮาร์ด เดียฮาร์ดเดียฮาร์ด
จริงว่าชนะชนะเลยการตองกองเราเป็นชนะ เออจริง
ห้าได้